ถ่าย YouTube วัดป่าอรุณธรรมนะครับ พระอาจารย์ชุมพรนะครับเดี๋ยวพาพี่น้อง มา สัมผัสนะครับ มาดูบรรยากาศรอบๆนะครับมีทางเข้านะครับ ทางเข้าวัดป่าอรุณธรรมพระอาจารย์ชุมพรนะครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับกับพระอาจารย์ ชุมพรนะครับวัดป่าอรุณธรรม ญาติโยมมากราบไหว้เยอะเลยครับ สวัสดีครับท่านกำนัน ท่านกำนันก็มา ญาติโยมมากราบไหว้เยอะเลยครับ นี่บรรยากาศเป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับ วัดป่าอรุณธรรมพระอาจารย์ชุมพร พา พี่น้อง เอฟ ซี ชมรอบๆบรรยากาศรอบๆวัดป่าอรุณธรรมนะครับ ฮะ
ต้องไปขออนุญาตได้ครับได้ได้ การอ่านท้ายทำเนี่ย
อ่า เดี๋ยวคอยไปขอ ญาติโยมที่เดินทางมานะครับเยอะเลย เดี๋ยวนี้พระอาจารย์ อยู่ข้างในครับ พระอาจารย์ไปขอสายไทยทำวิดีโอ อันนี้ศาลา พักญาติครับศาลาทำบุญ โรงโรงโรงทานนะครับ
ไอ้โรงทานนี่แหละ
พระอาจารย์ไปขอใส่ ครับวันนี้มีโอกาสมา วัดป่าอรุณธรรมครับพระอาจารย์ชุมพร นะครับ ก็เลยมาเห็นท่านกำนันก็เลยอยากจะสอบถามกำนันให้กำนัน ให้รายละเอียดกับ เอฟ ซี นะครับ แล้วก็ ท่านผู้ใหญ่นะครับ สองท่าน ก็เอาเลยนะครับ บรรยากาศทั่วไปของวัดป่าอรุณธรรมครับพระอาจารย์ชุมพร นะครับที่กำลังโด่งดังในโลกโซเชียล นี่ใหญ่โตมากเลยครับ ไปเฮ็ด YouTube ครับพ่อ เอาไปลง YouTube ครับ วันนี้
เราบินกลับเราเรียกว่ามาแล้วจะได้กลับพบอาจารย์
บรรยากาศทั่วไปนะครับ อี พี นี้ดูดูบรรยากาศทั่วไปยังไม่ได้สัมภาษณ์พระอาจารย์นะครับ ยังไม่ได้ขออนุญาตยังไม่ได้รับอนุญาตนะครับ ดูบรรยากาศทั่วไปนะครับ ของ วัดป่าครับ